สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เจ๊หมูมากับเมนูตำเส้นเล็กทะเลแซ่บหลายหลาย เส้นเล็กเคล้ากับน้ำปลาร้าฉ่ำๆรสชาติเผ็ดแซ่บถึงใจ บอกเลยว่าพอเปลี่ยนจากเส้นมะละกอมาเป็นเส้นเล็กแล้วยิ่งแซ่บเข้าไปใหญ่ค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองต้องลองเลยนะจ๊ะ ทีเด็ดของเมนูตำก็ต้องยกให้น้ำปลาร้าสูตรแซ่บเจ๊หมู เจ๊หมูใส่ทั้งกุ้งและหมึกตัวใหญ่ๆ ไม่รอช้าไปจดสูตรแล้วเข้าครัวกันเลย ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันก่อน หมึกนะจ๊ะ ได้มาแล้วล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นหั่นส่วนหัวออก แล้วก็ผ่าครึ่งหมึกได้เลย แผ่หมึกออกเป็นแผ่นแบบนี้จ้ะ จากนั้นบั้งเป็นรอยถี่ๆ บั้งขวางกันทั้งสองด้านนะจ๊ะ เพื่อความสวยงาม เรียบร้อยแล้วหั่นเป็นชิ้นกำลังทาน เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่ขั้นตอนการลวกเส้น ตั้งหม้อใส่น้ำรอให้ร้อน จากนั้นนำเส้นเล็กใส่ตะแกรงลงลวกได้เลยจ้ะ ลวกสักพักสังเกตให้เส้นนิ่มสักเล็กหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะจ๊ะ นำขึ้นสะเด็ดน้ำรอไว้ได้เลย จากนั้นนำกุ้งและหมึกลงไปลวกได้เลยจ้ะ คนไปมาเพื่อช่วยให้กุ้งและหมึกสุกได้ง่ายขึ้นนะ เมื่อสุกดีแล้วก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำรอไว้ได้เลยจ้ะ มาต่อที่ขั้นตอนการตำ ใส่กระเทียมไทยลงในครก พริกแห้ง พริกแดงจินดา โขลกส่วนผสมให้พอหยาบ เมื่อหยาบได้ที่ใส่ถั่วฝักยาว หักถั่วแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็โขลกให้พอแหลกเลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้า น้ำปลา มะเขือเทศ ค่อยๆฝานใส่ลงไปนะจ๊ะ มะเขือคืน ผ่าเป็นซิกๆแบบนี้ จากนั้นค่อยๆฝานเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไป แล้วก็โขลกส่วนผสมให้เข้ากัน สีสันยั่วมากพวกเธอ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่เส้นเล็กลงไปเลยจ้ะ ใช้มือช่วยกระจายเส้นไปนะ เวลาตำจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อน จากนั้นใส่หมึกและกุ้งที่ลวกไว้ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สีสันน่ารับประทานมาก แค่นี้น้ำลายก็สอบไปหมดแล้วเด้อ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วไปจัดเสิร์ฟกันเลยจ้ะ พร้อมแซ่บค่ะเมนูตำเส้นเล็กทะเล ยั่วๆน่ากินแบบนี้เลยนะ หอมปลาร้ามากเลยค่ะทุกคน รสชาติเผ็ดซี้ดถึงใจ มาจกกินกันได้เลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง แล้วทำตามเจ๊หมูได้เลยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจ๊กยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ